สวัสดีสวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยด้วยเนาะ กับบรรยากาศสดๆกับรถบัส8ล้อ VIP ของทีมงานรถบัสเสี่ยหนุยนะหนึ่งเดียวในย่านคลองด่านนะฮะ รถสวยเครื่องเสียงดีนะฮะ ติดต่อนำเที่ยวได้เลยนะ ไม่ว่างานบุญงานพระป่างานกฐินนะฮะ หรืองานเที่ยวประจำปีของโรงงานติดต่อเสี่ยหนุ่ยได้โดยตรงเลยครับ เอาที่สบายใจได้เลยนะจะชอบชั้นบนหรือชั้นล่างนะฮะ ถ้าสาวๆคนไหนชอบฉันรักเธอให้มานั่งข้างๆคนขับได้เลยนะครับ <laughs> เยอะ ฝากไว้ในอ้อมอกของคุณด้วยนะ กับรถบัสเสี่ยหนุ่ยหนึ่งเดียวในย่านคลองด่านนะ